สวัสดีแฟนเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ ก็ติดสถานการณ์นะครับ ชายฉกรรจ์นะครับ อ้างตัวเป็นตำรวจนะครับ จับ ผู้เสียหายนะครับ รีดทรัพย์นะครับ เป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้สืบจังหวัดลงพื้นที่นะครับ และคณะนักรบด่านเถื่อนของเรานะครับ ลงพื้นที่นะครับนำโดยป๋าธนพัฒน์ป้อมประนอมนะครับ และคุณเดที่ขาดไม่ได้คือ ใคร
สวัสดีครับธนพัฒน์เอ่อธนลักษณ์ครับ
ธน ธนพัฒน์หรือธนลักษณ์
ชื่อธนลักษณ์ทองสุขครับ
โอเค อ่า สวัสดีแฟนเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ อ่าจะพา แฟนเพจเกรียงไกรไทยอ่อนไปดูนะครับ สถานการณ์นะครับ วันนี้สืบจังหวัดนะครับ ลงพื้นที่นะครับ มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้ ไหนอะ นี่คือสถานที่เกิดเหตุนะครับ อ่ะ ตรงไหนครับ ตรงไหนเนาะ นี่คือบ้านพักนะครับ ผู้เสียหายนะครับ เข้ามา จะมืดหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ เขาบุกเข้าไปเลยใช่ไหมครับ บุกเข้าไปในห้องเลยใช่ไหม อ่านี่คือห้องนะครับ ห้อง ผู้เสียหาย อ่าระวังด้วยนะครับป๋า น้ำเยอะ <laughs>
เรา เราพักในห้องนี้ใช่ไหม อ่า ที่ อ่าที่ตำรวจเข้ามาแล้วแล้ววันนั้นวันที่เกิดเหตุนี้เราอยู่กันกี่คนในห้องนี้ ฮะ
อยู่กันกี่คน
อยู่ ประมาณสองคนสามคน
อืม ก็คือในจำนวน อ่าและสี่คนที่ที่ถูกไอ้ควบคุมตัวนะ อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ခရလီနောက်ပိုင်းတငယ်ချင်းတွေလာလဲ
อืม
ครับผมใช่ครับ
โอเคโอเค เอาโอเคเดี๋ยวเอ่อถ้ายังไงเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เข้ามาก่อน
อ่าแล้วเจ้าหน้าที่มาหรือยังเนี่ย เห็นไหม
ยัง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 เจ้าหน้าที่ยังตามมาไม่ถึง <coughs> ก็ เป็นการรายงานสดๆนะครับที่ น้องๆเองนะครับเมียนมาเองก็น่าจะเข้าใจว่า คือบังเอิญว่ามันมีผู้ต้องสงสัยนะครับที่ เดินผ่านเข้ามาในสภ.วังน้ำจืด พอดีน้องเขา เหมือนกับจำได้ว่า เป็นชุดเดียวที่มากับเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะ แต่เราค่อนข้างที่ไม่ค่อยเชื่อว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่นะครับแต่จุดหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสังเกตก็คือ เนื่องจากว่าแฟลตตำรวจ แฟลตตำรวจนะ มันมี เราเรียกว่า มีตำรวจเก่าที่เกษียณอายุไปแล้ว
อืม
คุณธนรักษ์สวัสดีครับ ก็ อันนี้คือวันนี้คุณธนรักษ์เขามาเป็นประธานคลังระเบียง มีงบประมาณเลี้ยงข้าวอยู่ประมาณเกือบหมื่นอะนะ ไม่รู้จะกินยังไงหมด
อืม
เนี่ย ก็ว่าไปใช่ไหม โอเคตามนั้น ก็ตอนนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนะครับมาเก็บรายละเอียด ที่ผมพูดเมื่อกี้นี่ก็คือยังไม่จบก็คือว่าสภ.วังน้ำจืดเป็นสภ.ย่อยนะครับที่แยกอำนาจการสอบสวนมาจากสภ.เมืองสมุทรสาครนะครับก็มันเป็นพื้นที่ของคือพื้นที่มันกว้าง
อืม
ก็จะมีสภ.ย่อยต่างๆและทีนี้มันจะมีแฟลตตำรวจนะครับซึ่งตำรวจที่เกษียณอายุไปแล้ว แล้วมันไม่มีตำรวจเพิ่มคือพูดง่ายๆว่าตำรวจ ค่อนข้างกองกำลังของตำรวจเองไม่พอใช้งาน นะครับมันก็จะมีห้องว่างที่ ตำรวจเกษียณออกไปแล้ว แต่ห้องนั้นลูก มาขออาศัยต่อ นะครับมาอาศัยอยู่ต่อ เดินหน้ารถคันนี้หน่อยรถรถเจ้าหน้าที่จะเข้ามาใช่ไหม <coughs> ก็ พออาศัยต่อเนี่ยจริงๆตามระเบียบมันต้องคืนห้องครับ เมื่อเมื่อคนที่จะอาศัยต่อถึงแม้ว่าจะเป็นลูกของข้าราชการตำรวจ ก็ไม่สามารถอยู่ต่อได้นะครับเพราะว่าท่านเป็นประชาชน เพราะว่าบ้านพักข้าราชการก็คือคนที่จะพักได้ก็คือข้าราชการ นะครับถ้ายังรับราชการอยู่อาจจะต้องเอาลูก อ่าหรือคนในครอบครัวนะพักได้เป็นเรื่องปกติ อ่าแต่ทีนี้ว่า เมื่อ ข้าราชการคนดังกล่าวนะครับเกษียณอายุไปแล้ว คนที่จะมารับมรดกต่อนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะเพราะมันเป็นบ้านพักข้าราชการ นะครับต้องคืนถ้าไม่คืนนี้เราก็ต้องขอตรวจสอบหน่อยแล้วว่า คนที่เป็นลูก พักต่อรับมรดกห้องห้องนี้ได้ต่อไหม อ่าทีนี้เราก็ต้องตรวจสอบเรื่อง สายงานบังคับบัญชาหรืออำนาจที่ที่ ลูกของตำรวจ ที่อยู่ต่อ อยู่ไปได้ยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องว่ากันไป นะครับถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องคืน นะครับลูกที่ที่ที่จะมาอยู่ต่อในห้องของพ่อนี่ก็อยู่ต่อไม่ได้ ขณะนี้เรากำลังรออสืบของของจังหวัดนะครับสืบจังหวัดมา
เป็นสืบจังหวัดเลยไม่ใช่ของของสภ.ย่อยนะ
ก็ เอาไม่ใช่ครับคือสภ.ย่อยเองนี่กองกำลัง ตำรวจค่อนข้างมีน้อยนะครับมีตำรวจประจำการอยู่ไม่เกินห้านาย นะครับเพราะนั้นมันเป็นสภ.ย่อยและก็โรงพักเองก็ยังอย่างที่เห็นนั่นแหละครับก็ยังปรับปรุง เพื่อที่จะทุบอาคารเก่าแล้วก็คืนพื้นที่เป็นพื้นที่เปล่า ก็น่าจะใช้งบประมาณของปี หกห้า ที่จะได้งบประมาณมาสร้างโรงพักใหม่
อืม
นะครับตอนนี้ก็ต้องคืนพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วคืนหลวงก่อน นะครับอ่าคืนคืนเอาเอาว่าคืนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะได้งบตรงนี้มาก่อสร้าง เพราะนั้นเอง คนที่แอบอ้างเอาอำนาจ ทางตำรวจที่ไปอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วเอาอำนาจที่ ไม่รู้นะคืออันนี้เราไม่ได้เจาะจงว่าคนที่น้องเขาชี้เป็นคนร้ายแต่เพียงแต่ว่าถ้ามันใช่
อืม
อ่าสมมุติว่าถ้ามันใช่ก็แสดงว่าเคยเห็นพฤติกรรมที่พ่อเคยทำให้ดู
อืม
เออแล้วก็มาทำต่อโดยอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจแล้วก็กระทำการพ่อเคยรีดคนอย่างนี้อย่างนี้มาก็อาจจะทำต่อเนื่อง แต่เราไม่ได้ระบุตัวตนว่าน้องเขาทำนะแต่เพียงแต่ว่า แรงงานต่างด้าวทั้งสี่คนเนี่ยเขาพร้อมใจกันชี้ว่า น้องผู้ชายคนนี้มาอยู่ในห้องนั้นด้วยพาตำรวจมา ส่วนเมียนมาคนหนึ่งนะครับที่เป็นสายให้กับตำรวจ เออแล้วก็พา พาพาเอาว่าพาคนที่เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ พามาลุยยันห้องแล้วก็หมายค้นหมายอะไรก็คือไม่มี อ่าแล้วคนที่มาแล้วบุกเข้าไปในบ้านเขาในเคหสถาน ซึ่งเป็นที่ระโหฐานคุณมาทำอย่างนั้น ไม่มีอำนาจแต่ยังทำ ก็รอดูว่าผลกรรมมันจะตกที่ใครนะครับก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาก่อนเดี๋ยวให้น้องป้อมประนอมเป็นคนไลฟ์ต่ออีกทีนึง นะครับของผมเองอาจจะไม่ต้องไลฟ์อ่าเพราะว่ามันจะหลายตัวซึ่งมันก็ไปลงในเพจเดียวกันนั่นแหละนะ อ่าก็วันนี้สงวนสิทธิ์ให้ป้อมประนอมเป็นคนถ่ายทอดสดให้พี่น้องเราดูแล้วกัน นะครับโอเคนะครับน้องป้อมมีอะไรเสริมไหม
ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็พวกเราก็รอเจ้าหน้าที่นะครับเป็นสืบจังหวัดนะครับ มานะครับเพื่อจะมาชี้
ไม่เก็บรายละเอียด
ก็คือเก็บรายละเอียดชี้
เพื่อที่จะเอาไปในสำนวน
อ่า ให้ผู้เสียหายชี้จุดเกิดเหตุนะครับเพื่อไปประกอบในสำนวนนะครับ ก็ตอนนี้
ตามได้แน่นอนคนร้ายในประเด็นนี้
ตาม
เดี๋ยวมัน
ตามได้ง่ายเพราะว่ามีบุคคลหนึ่งนะครับที
เบาะแสมี่แล้ว
อ่าเบาะแสมีแล้ว
นะ
เราจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
ก็ก็น่าจะนะเพราะว่ามันก็คงคล้ายๆกันกับ คดีที่พัทยานะครับที่ที่มีตำรวจเป็นหัวหน้าแก๊งจับ
อืม
คุณน้องผู้หญิงสองคนไปขังในกรงหมาแล้วก็รีดเอาตังค์ห้าหมื่น
อืม
เนี่ยสุดท้ายต่อรองกันเหลือหมื่นหมื่นแปดเอ้ยหมื่นหกคนละแปดพันเนี่ยก็ปล่อยตัวน้องเข้ามา
อืม
เออแต่ตำรวจอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดนะไอคนที่ทำอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดเบอร์บัญชีตัวเองไม่ให้นะ อ่าเดี๋ยวสำโรงเหนือก็จะโดนเหมือนนั่นอย่างนั้นแหละนะ โอนเข้าบัญชีคนที่ถูกคุมตัว
อืม
และให้คนที่ถูกคุมตัวที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเมาแล้วขับเดินข้ามฝั่งไปกดตังค์นี่ <laughs> เดี๋ยวคอยดู เออจริงๆนะถ้าเป็นถ้าเป็นผมโดนจับนะถ้ากล่าวหาอย่างนั้นให้ผมเดินไปกดตังค์นี่ผมเดินหนีไม่กลับมาแล้ว <laughs> เพราะการกระทำอย่างนั้นมันผิดตั้งแต่แรกแล้ว แค่คุณเอ่ยปากว่าเท่านั้นเท่านี้ก็ชิบหายแล้วนะเพราะฉะนั้นกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องไปหาพระท่านนะ
อืม
มีสิทธิ์ปฏิเสธได้ครับ
อืมครับ
ทุกอย่างไปให้การในชั้นศาลนะหลังจากที่ปปชเขาคืนเรื่องกลับมานะเพราะเพราะไอ้การกระทำอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการทุจริต นะครับเป็นการประพฤติมิชอบนะผิดระเบียบผิดวินัยผิดกฎหมายอาญาด้วย
อืม
อ่าขั้นตอนก็คือไปปปชก่อนพอเรื่องกลับมาทีนี้ หัวหน้าสถานีหรือหัวหน้าพนักงานสอบสวนต้องมอบหมายให้ใครเป็นคนรับผิดชอบสำนวนนี้
อืม
คดีอาญาคือคดีอาญาคนทำผิดยังไงก็โดนนะครับพวกเราทำผิดหรือละเมิดใครเราก็โดน
ครับ
อ่าสิทธิและเสรีภาพในการฟ้องร้องกันมันมีทุกคนก็มีตำรวจก็มีสิทธิ์ฟ้องเราเราก็มีสิทธิ์ฟ้องตำรวจ เป็นเรื่องปกติ อืม ป้อมไม่บอกลูกพ่อนี่นี่ผลหมอมียังคือว่าแลนเอา
บอกซื้อซะ
เราสื่อสาร
อ่ะ
เดี๋ยวเอาป้อมสรุปจบเลยเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่
อ่ะตอนนี้เราก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอืมไม่รู้ว่าตอนนี้หลงทางไปทางไหนนะ เอ๊ะเราก็ ไม่ใช่ขับมาด้วยกันเหรอหรือยังไงครับตามเมื่อกี้นี้
เราไม่รู้จะบอกซอยเดี๋ยวเขาโทรถามไอ้
อืม
โทรถามผู้กองเองอะแหละ พื้นที่เขาดูแลเขาต้องรู้เดี๋ยวว่าซอยไหนเป็นซอยไหน อันนี้หรือจะเอาเอาปักหมุดไหมเดี๋ยวจะปักหมุดไปให้
อันนี้เขาเรียกว่าซอยอะไร เราก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ขับมา
อ่าก็ไม่ไม่รู้ไม่ได้ดูปากซอยแต่เขารู้ ผู้กองบอกว่ารู้อยู่ นะ
เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับเดี๋ยวผมขอยุตินะครับเดี๋ยวแบตจะหมดนะครับ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรนะครับหรือเจ้าที่ตำรวจมาเดี๋ยวผมไลฟ์ต่อนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม